สวัสดีครับเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับวันนี้พบกับผมช่างต๋อย บ้านดอน หลังจากที่ลงจากรถเกี่ยวแล้วนะครับ ทำงานหน้าร้านต่อนะครับ บุญบ่มีเฮ็ดแมงแต่งานนี่แหละ เฮ็ดเบิดปีเงินในบัญชีบ่มีคือเก่าครับพี่น้อง อันนี้ทำเครื่องนะครับ สปาร์ค หนึ่งร้อยสิบห้า ไอ แกะล้วงลึก ทะลวงไส้ เฮ้ย อันนี้มันสิเบิดน้ำมันห้าลิตรบ่จังสิล้างแล้วนี่
สงสัย
เฮ้ย กระเต็นขาบขาบเพิ่นถึงไปขี้ต้มเว้ย
อืม
อันนี้รอลูกค้ามาดูนะครับ แต่ครั้นี้ลูกค้ามาดูแล้วอนุมัติแล้ว ตั้งแต่ก่อนเกี่ยวข้าวครับ คันนี้เร็วแรงทะลุเสื้อ เสื้อแตกเลยนะครับ นี่ครับ ตัวเก่า ใหม่มาแล้ว เดี๋ยวรอประกอบ ขนาดรถซื้อแกงนะครับเนี่ย ถ้ารถแรงเนี่ยล้อหลังแซงล้อหน้าแน่นอน
ไม่รู้ตีกันเหรอ
เออ
เออเราบอกว่าไม่รู้ตีกัน
ขนาดว่าท่านเมาเลยนี่ หมอลำยังไม่เริ่มเลย ใส่กันยับเลย ยับจะนับเลย เอาน้ำมันมาล้างครับพี่ก่อนเลยนุ่ม ล้าง อันนี้มันจะได้ประกอบเสื้อก่อน
พวกนี้มันหลังหมดเลยเลย
บ่นี่ล้างเป็นแป้นนะนี่
นี่
เออแป้น ในเครื่องนี่
เบิดแล้ว
คอปเปอร์ใส่ ตัวผูมันใหม่เงียบดีเว้ยบ่มีลมออกว่ะ
ลื่นล่างแบบมักง่าย ที่ล่างแบบมักยาก
อืม ต่าง แต่แป้นนี่สิแปะโปรเกนออกดีๆ โอ้ยโลกอยากรถเกี่ยวไปหานอนอย่างเดียวเลยเว้ย ล้างเสื้อใหม่นั่นนำแหน่ อ้ายว่ามันมีขี้ฝุ่นอยู่ เป็นเศษ ผ้าหรือเศษอิหยังนี่ล่ะ เป็นขนขนติดอยู่ แล่นร้อยแปดพู้นล่ะบาดนี้ ร้อยแปดขีดนะ อีกขีดหนึ่งถึงร้อยสิบ นำจน หมูใส่ได้ร้อยแปดแล้วนะ
อืม ร้อยแปดแล้วร้อยแปดขีดร้อยแปดสิบแล้ว
ร้อยแปด มันบ่ถึงมันบ่แม่นร้อยแปดสิบร้อยแปดขีด โอ้ข้อยแล่นมาหมูใส่ว่าได้ร้อยแปดนะ อ่ะเดี๋ยวสิประกอบเครื่องก่อนพี่น้องเดี๋ยวประกอบเครื่องก่อนครับคงจะไม่ได้ให้ดูนะครับตอนประกอบเครื่อง
เป็นเคล็ดลับ
อืม
เป็นสูตรเป็นสูตร
มัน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 เป็นสูตร โอ้เดี๋ยวพี่น้องบ่มีสูตรดอก <laughs> อ่าช่างต๋อยลงรถเกี่ยวแล้วเด้อใครจะทำเครื่องรีบนะครับ ช่วงนี้งานยังไม่ว่างเลยนะครับ แล้วจะให้เขารีบทำไมงานยังไม่ว่างเลย รีบมาจองคิวครับจับบัตรคิวไว้ก่อนนะครับ
มาก่อนทำก่อน
มาก่อนทำก่อน มาหลังถ้าเงินมาก่อนก็ทำก่อนนะครับ พบกันคลิปหน้านะครับพี่น้อง มาเด้อมาเด้อ สวัสดีครับ